โซล่าเซลล์สูบน้ำบาดาลที่ บ้านหนองคล้อตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์สวนของพี่มังกร ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงเย็นครึ้ม ฝนจะตกด้วยนะครับ สเมิร์ทแฟรงกิน นิ้วครึ่งนะครับซึ่ง เจ้าของลงไว้แล้ว ไม่รู้ว่าลงไปกี่เมตรนะครับแต่บ่อบาดาลที่เจาะไว้เนี่ยห้าสิบเมตร ใช้แผงโซล่าเซลล์สามร้อยสามสิบวัตต์ สิบแผงนะครับวัดโวลต์ลอยได้ที่สี่ร้อย หกโวลต์ช่วงตอนสามโมงเย็นนี้นะครับ แล้วก็ทำงานได้อยู่ที่ สามสิบสี่ สามสิบสี่เฮิรตซ์นะครับ ชุดนี้ตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับ ตั้งเวลาปิดเปิดก็จะให้เปิดทำงาน ช่วงเจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็ปิด ช่วงเวลา ห้าโมงเย็นนะครับถ้าวันไหนแดดดีก็ให้ปิดที่ ห้าโมงครึ่งได้นะครับแล้วถ้า ชุดตั้งเวลามีปัญหาเราก็ทำบายพาสไว้ให้นะครับ เปิดตรงได้เลยไม่ต้องตั้งเวลาก็ได้นะครับ ก็ เป็นสวนอินทผลัมนะครับจาก ชุดโซลาร์เซลล์นะครับ ทำมาเข้าเป็น คัตเอาท์นี่ก่อนนะครับ คัตเอาท์บวกลบนะแล้วก็เข้าไปในตู้ control นะครับก็มีชุด control เวลา ให้ด้วยนะครับมีพัดลม ระบายอากาศมีไฟส่อง โชว์หน้าตู้ให้ดูด้วยนะว่าทำงานแล้วนะครับ ฝนจะตกแล้วนะครับแผงโซลาร์เซลล์ สามร้อยสามสิบวัตต์ สิบแผงนะครับ นี่ครับสิบแผงดูบรรยากาศครับมืดครึ้ม ฝนฟ้าจะตก ก็ บริเวณสวนนะครับก็จะเป็น คลอง ขุดไว้โดยรอบนะครับ คลอง สวนอินทผลัม แล้วก็มีสระลูกใหญ่ด้านโน้นอีกหนึ่งลูกนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง มีสเมิร์ทแล้ว นะครับซื้อสเมิร์ทมาแล้วอยากจะใช้โซลาร์เซลล์ ก็สอบถามมาได้เลยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ